น้ำใจไทยเพื่อไทย เป็นปกติที่การเพิ่มขึ้นของจำนวนแมวจรจัดกลายเป็นปัญหาที่คนในพื้นที่จะต้องพบเจอ ทั้งสิ่งปฏิกูล อาหารที่ขาดแคลน และที่พักพิงเป็นหลักเป็นแหล่งของแมวจรจัด แต่ที่ซอยต้นไผ่นี้ไม่มีปัญหาดังกล่าวเกิดขึ้นครับ เพราะลุงลำพูนผู้ที่มีจิตใจเมตตาสัตว์ ได้จัดทำตู้ให้อาหารแมวขึ้น ส่วนเงินทุนนั้นก็ได้มาจากการขายที่โกยขยะสีสันสดใส มีป้ายข้อความแสดงความประสงค์ชัดเจนว่า สินค้าทำเอง ขายเอง สินค้าการกุศลกำไร เอาไปทำบุญ ทุนเอาไว้ต่อยอดครับ
คือแต่เมื่อก่อนมันเรียนหนังสืออยู่ป.4 ทีนี้ไปเห็นแมวมันตกน้ำเนี่ยตกน้ำที่คลอง มันจะจมน้ำใช่ไหมเราโดดขึ้นมาเอาเขามาช่วยเขาขึ้นมา เอาขึ้นมาก็อุ้มเขาเขาก็กอด แต่เขาก็ไม่วางเล็บนะเขาก็กอดจำได้ว่าเขาไม่วางเล็บแล้วก็อยู่ตลอดแล้วก็ เกิดความรักเขามาคือสงสารเขาตั้งแต่นั้นมา แล้วก็เห็นหมาแมวทุกวันนี้ก็เลี้ยง คือจะเป็นแมวจรจัดหมาจรจัดก็แล้วแต่ถ้ามานี่จะให้ข้าวเขากินตลอด แล้วสาเหตุที่ทำไอ้เนี้ย ทำซุ้มให้อาหารแมวเนี่ย คือมันมีแมว2ตัวที่ถ่ายรูปไว้นั่นเขาเดินเซเข้าไปในบ้าน3ตัว เดินเซเข้าไปในบ้านก็สงสารเขาเอามาเช็ดตัวให้เขาเอาข้าวเอาน้ำให้เขากิน จนเขาหายจนเขาดีขึ้นก็เราก็คิดดูแมวกลางคืนผมเดินมาเนี่ยลูกสาวเขาจอดรถปุ๊บเนี่ยเขาไปขายอาหารมามันมาแล้ว20-30 ตัวเต็มหมดเลย เราควรจะมีซุ้มให้อาหาร ให้เป็นที่เป็นทางอะไรเนี่ยก็เลยจัดตัวนี้ขึ้นมา พอจัดตัวนี้ขึ้นมาเสร็จแล้วพอก็ลงทุนเองอะทำเองทุกอย่างแล้วก็ใส่ไว้
ด้านความสะอาดคุณลุงจะหมั่นล้างภาชนะใส่น้ำและอาหารแมว รวมไปถึงพื้นที่บริเวณโดยรอบ เพื่อไม่ให้เกิดความสกปรก และส่งกลิ่นจากสิ่งปฏิกูลไปกระทบต่อเพื่อนบ้านครับ เรื่องจริงผ่านจอ